สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ถึงเทศกาลฮาโลวีนแล้วเนาะ น้องๆหลายคนก็คงกำลังมองหาขนมค่ะสำหรับทำไปเลี้ยงฮาโลวีนหรือว่าทำไว้ทานเองที่บ้านเนาะ วันนี้นุ่นมีเวเฟอร์มัมมี่ค่ะ เป็นขนมที่ทำง่ายๆค่ะ มีส่วนผสมแค่ไม่กี่อย่างเอง น้องๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ อยากรู้แล้วว่าทำอย่างไรไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเวเฟอร์มัมมี่นะคะ ประกอบด้วยเวเฟอร์เคลือบช็อกโกแลตค่ะ white chocolate สีผสมอาหารสีดำ วิปปิ้งครีมค่ะ และน้ำตาลไอซิ่ง สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดนี้นะคะ เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ FoodTravel ดอท ที วี ตอนนี้เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำเวเฟอร์มัมมี่กันเลยนะคะ เริ่มแรกค่ะ เราจะเอาเวเฟอร์นะคะมาหั่นก่อน ใครที่ซื้อมาในลักษณะที่ว่าสั้นๆแบบนี้ ก็ไม่ต้องหั่นแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าของใครยาวๆก็หั่นครึ่งค่ะ ถ้าอย่างนี้ใช้ได้เลย ถ้า ยาวก็หั่นครึ่งนะคะ หรือใครจะเอาทั้งยาวๆอย่างนี้ก็ได้นะ แต่มันว่าเล็กๆสั้นๆน่ารักดี หั่นลงไปเลย อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะใช้รสนมก็ได้ก็จะเป็นสีขาวเลย สักประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปนะคะจะเอาเวเฟอร์ไปชุบช็อกโกแลต ซึ่งวิธีทำ มันจะเอาช็อกโกแลตนะคะ ใครจะชุบทั้งอันเลยก็ได้ หรือจะทำตามก็ได้ก็คือหยิบไว้อย่างนี้ แล้วจุ่มลงไปแค่ครึ่งเดียวค่ะ ก็คือแค่ตรงข้างหน้าเขานั่นเอง ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็น white choc นะคะ นุ่นเอาไปละลายในไมโครเวฟ ละลาย ยี่สิบ วินาที เอาออกมาคนค่ะ แล้วก็เวฟต่ออีก ยี่สิบ วินาที ลองสังเกตดูนะคะว่าเขาละลายหมดหรือยัง ถ้ายังก็ละลายต่อเรื่อยๆ แต่ว่า ใครที่ไม่มีไมโครเวฟนะคะ ก็ตั้ง อ่างน้ำร้อนค่ะ ลองอีกชั้นหนึ่งเนาะ เป็นแบบว่า double boil อะค่ะ ที่เขาฮิตๆกันก็คืออ่างน้ำร้อนนั่นเอง ละลายได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะนุ่นก็ชุบช็อกโกแลตไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนุ่นจะเอาไปพักค่ะ ให้หน้าเขา แห้งแล้วก็แข็งสักนิดหนึ่งนะคะ เราจะพักไว้ก่อนนะ แล้วต่อไปเราจะมาทำไอซิ่งค่ะ รอยัลไอซิ่งที่เอาไว้บีบเป็นดวงตากันค่ะ ใช้น้ำตาลไอซิ่งค่ะกับ วิปปิ้งครีมผสมกันเลย แรกๆเขาจะเหมือนแบบแห้งๆนะคะ แต่ว่าคนไปเรื่อยๆจน น้ำตาลละลายค่ะ เขาจะ เริ่มที่จะ เป็นแบบเหลวๆนะคะ อันนี้ใครจะใช้เป็นแบบ ตีไข่ขาวเป็นเมอแรงก็ได้ แต่ว่าอย่างนั้นนะคะ ใช้ในปริมาณที่เยอะ แต่ถ้าเราใช้น้อยๆแบบเนี้ย เราใช้เป็นวิปปิ้งครีมก็ได้เหมือนกันค่ะ ดีกว่าด้วยนะคะ มันจะไม่มีกลิ่นของไข่ขาวเนาะ ถ้าใครแบบกลัวว่ากลิ่นคาวใช้แบบนี้ก็ได้ โอเค เอาเหนียวๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะบีบเป็นดวงตากัน พอได้แล้วเราจะใส่ถุงบีบไปก่อนค่ะ ครึ่งหนึ่งเป็นสีขาวนะ บีบเป็นตาขาว ถุงบีบเป็นถุงบีบใหญ่ๆอะค่ะ เอามาตัดเหลือแต่ตรงปลายหรือใครจะพับเป็น ใช้กระดาษไขกระดาษไขพับก็ได้ ซึ่งนุ่นเคยสอนไว้ในคลิปของเค้กโรลใส่รุ้ง ใครเข้าไปดูก็ได้นะคะ วิธีพับแบบนั้น ใครไม่มีก็ถุงแกงถุงซิปล็อกได้เหมือนกันค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่สีขาวลงไปเยอะหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะว่าบีบ เป็นลูกตาเนาะ โอเคเสร็จแล้วก็ ลูด ลูดลง ใครจะใช้ช้อนใช้ ใช้ไม้พายที่เป็นพลาสติกก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดปลายนะ ลมก็เลยไม่ออก ก็เลยได้แค่นี้ไม่เป็นไรค่ะ พักไว้ก่อน ต่อไปที่เหลือค่ะ สีดำ เราจะใช้ สีผสมอาหารสีดำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ผงโกโก้เนี่ย มันจะเหมือนไปเพิ่มผงแป้งลงไปค่ะ จะยิ่งทำให้เขาแข็งขึ้น ถ้าใครใช้ผงโกโก้นะคะ แนะนำว่าให้ใส่วิปปิ้งครีมลงไปอีกสักเล็กน้อยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะ นี่ใช้เป็นสีดำเลย ก็จะให้สีที่เข้มกว่านะคะ ใช้สีเจลสีดำ โอเค แล้วก็ผสมเลย ถ้าใช้สีเจลเนี่ยมันจะเข้มมากเป็นสีดำเลย แต่ถ้าใช้ผงโกโก้มันก็จะออกน้ำตาลเนาะ มันไม่ออกดำ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้เหมือนกัน ขออีกนิดนึงนะ ยัง ออกเทาๆอยู่ ถ้าใครแบบว่าอยากได้เข้มก็จัดหนักเลย แต่ว่าใครแบบกลัวเอ้ยสีจะเข้มเกินไปก็น้อยๆ ซอฟต์ๆก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบนะ แต่ว่าลูกตามันก็ควรจะสีดำเนาะ แล้วก็ผสมเลย โอเค แล้วเราก็ใส่ถุงบีบเหมือนสีขาวไว้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะใส่ถุงบีบไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปบีบใส่เวเฟอร์ที่เราพักไว้กันค่ะ ตอนนี้นะคะก็ตัวช็อกโกแลตเราก็แข็งแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะมาบีบไอซิ่งที่เราใส่ถุงบีบไว้ เราจะบีบสีขาวค่ะ เป็นจุดเลยนะคะ ตรงนี้ เป็นจุดกลมๆค่ะ ทำเป็นดวงตาสีขาวไปก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเอาสีดำค่ะ จุดข้างบนเป็นลูกตาดำนั่นเอง โอเคเรียบร้อยเราก็ได้ลูกตาของมัมมี่มาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำผ้าพันมัมมี่กัน เราจะเอาช็อกโกแลตค่ะ ใส่ถุงบีบไว้ ยังไม่ต้องตัดปลายนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ตัดปลายไม่ต้องตัดใหญ่นะ เดี๋ยวมันจะไหลออกมาแล้วมันไม่เป็นสายอะค่ะ เราจะบีบลงไปเลยเป็นเส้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 นไปมาตามสไตล์เลย อันนี้แล้วกัน พาดไปมาไปมาค่ะ ข้างบนด้วยนะ คือทำรอบหนึ่งก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทำทีเดียว ทำทีเดียวเนี่ยเขาจะกลืนกันเป็นเนื้อเดียวกัน ทำให้หมดไปก่อนหนึ่งรอบค่ะ ที่ให้ลองตัวกระดาษไขนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตมันจะออกมาข้างๆ ถ้าเราลองเป็นแบบไม่ได้เอาอะไรรองเลยอะค่ะ ช็อกโกแลตมันจะติดนะ แล้วก็แกะไม่ค่อยออก แต่ว่าเป็นพวกกระดาษรองหรือกระดาษไขอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะแกะออกได้ง่ายโอเค พอรอบแรกเสร็จนะคะ เราก็ทำรอบสองเลย ซึ่งรอบสองเนี่ย เราจะทำทิศทางตรงกันข้ามกับรอบแรก ก็ทำอีกฝั่งไปเลย อย่าลืมแบบว่าพาดกลางตาลงมาด้วยนะคะ แบบเหมือนเป็นผ้ากำลังปิดตาเนาะ แล้วแต่จินตนาการเลยค่ะว่าอยากได้แบบมัมมี่พันผ้ายังไงอันนี้ไม่มีรูปแบบฟิกนะคะ แล้วแต่เลย ถ้าใครแบบว่า เอ้ย แบบนี้เรายังไม่โอเคเท่าไหร่ ยังน้อยอยู่เลย ก็ทำอีกรอบเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะพอใจแบบ ยังยังคุมไม่หมดเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำไปเลย เดี๋ยวนุ่นจะทำจนครบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะออกจากถาดกันค่ะ ตอนนี้นะคะ มัมมี่ของเราก็แข็งแล้วเรียบร้อย เราจะมาแกะออกจากถาดกันนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากจะแกะ เพราะว่า เพราะว่าเวลาแข็งแล้วเนี่ยเอาออกมาเขาจะเป็นอย่างนี้ ถ้าใครแบบว่าไม่อยากจะมาแกะตรงนี้ กลัวตรงนี้แบบเป็นขั้นๆ ก็พอเราบีบเสร็จอะค่ะ ยกออกมาเลยวางที่อื่นเนาะ มันก็จะไม่มีไอ้ไหลๆข้างๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แบบนี้มาแล้วก็ บีบข้างๆออก แล้วตรงที่เป็นเศษๆเนี้ยค่ะ เราก็เอาไปใส่ในช็อกโกแลต แล้วก็เอาไปละลายได้อีกรอบหนึ่ง ตรงนี้อย่าทิ้งนะ สามารถเอาไปละลายได้อีกรอบค่ะ เราก็แกะ ตอนแกะระวังโดนลูกกระตามันด้วยนะคะ เพราะว่าไอซิ่งบางทีมันยังไม่แข็งเนาะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวจะมาจัดจัดจานกันดีกว่า วันนี้ทำแบบว่าเหมือนมัมมี่อยู่ในหลุมศพ ตั้งๆ ลักษณะนี้ เดี๋ยวนุ่นจะเสียบ เสียบไม้ แล้วก็ตั้งลงไป หรือใครจะแบบเสิร์ฟใส่จานใส่กล่องอะไรก็ได้ค่ะ ตามสะดวกเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว ใครที่หาขนมฮาโลวีนนะคะ ทำง่ายๆ หาวัตถุดิบได้ไม่ยากค่ะ สามารถทำเมนูนี้ได้เลยนะคะ เป็นขนมที่เด็กๆน่าจะชอบกันเนาะ เข้าไปดูอัตราส่วนค่ะ แล้วก็วิธีทำได้ที่เว็บไซต์ของเราเลย FoodTravel ดอท ที วี สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย